สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอยู่กับพวกเรานะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้เรามาพร้อม BTS
อ่าฮะ
Black Swan อัน
Black Swan นี่เราเคยทำเป็นเวอร์ชันที่เป็น MV ไป
MV กับ stage
ใช่
ใช่ วันนี้เราจะมาทำเป็น
Dance Practice
Dance Practice นะคะ จะเป็นยังไงเรามาดูกัน
จ้ะ
ดูท่าเปิดดิ
ถ้ายืนสวยมาก
โอ้ กี้
โอ้เต้นดีนะ
ดูดิ คือถ่ายอย่างเงี้ยมันเก็บหมดมันไม่เห็นมุมมันไม่มีมุมกล้องแล้วบางทีมุมกล้องช่วยถูกปะ
เออ ใช่ใช่ใช่ อีกหนึ่งเวอร์ชันที่ชอบดูคือ Dance
อืม โอ้ยพี่ก้า ดูเขาแบบ popping แล้วเขาแบบ
เพราะว่าเวลาดูพวกเนี้ยเหมือนกับว่าเขาจะใส่ชุดแบบสบายๆอ่ะมันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าอย่างดูบนเวทีอ่ะชุดแน่นชุดแน่นการแต่งหน้าแน่นใช่ปะล่ะแต่พอดูอย่างเงี้ยมันได้คือมันให้อีก
เออ อื ม
feel นึงไง เห็นป่ะเนี่ยถอดรองเท้าสบายๆไม่เครียด Bounce โอ
อื้ ม
แข็งแรงนะ
โอ้ยพ่อหนุ่มเซ็กซี่ออกมา
กระชากไหม
หืม
อ่า
อู้นี่มันขนาดยังแบบมีเล่นหูเล่นตา
เออ
เห็นสไตล์แต่ละคนชัดเจนมาก
เออ
ความผิวมึงดูดิมึงดูดิมึงดู
จริง
ท่าที่เหมือนง่ายแต่ทำให้ยากอ่ะ
เออ
เห็นไหมเมื่อกี้แค่อย่างเงี้ยยังแบบ
ใช
เวฟ่อ่ะกูทำไม่ได้อ่ะ
ต้องฝึกนานมากอ่ะ
ดู มึงผิวยันเส้นผมอีดอกอุ้ยขอโทษคำหยาบ
<laughs>
<laughs>
อ่าออกไปแล้วไปแล้ว
โอ
โอ้ย
้
ชอบช็อตสะบัดเมื่อกี้มาก
โอ้ พี่ก้าคนหนุ่มคนเท่
อืมมึงดูขาเขาสิขาวมากอะ
เออ เขาก็หน้ากูอีก
เออ โอ้นะอ่า bounce อ๋ออ๋อ
อุ้ยมึงดูดิมึงดูดิโอ้ยขนาด มึงลูกเล่นน่ะ โอ้
JIN นะ
เออ โอ้ยน้องจีมิน จีมินลูก
เอามามาเออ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 อืม
อือหือ อือหื คุกกี้ โอ้โห เนี่ยมึงเห็นปะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้
มึงท่าที่ดูเหมือนง่ายเขาทำอ่ะโคตรผิว ผิวมากอ่ะ
มันยากมากนะเอาจริง
อย่างผิวอ่ะ
ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห
คือมันดูมีความศาสตร์จีนเข้าไปอยู่เหมือน้กันเนาะเพลงเนาะท่าเต้น
โอ ย ความผิวหงอ่ะ Black Swan โอ้ดูน้องจิมินดิดูน้องจิมิน
เออ
โอ้ชอบท่าจบอย่างกับกังฟู
ถ้าจบสวยนะ ถ้าเปิดสวยถ้าจบสวย
แล้วคือการถ่ายที่เป็นแบบเวอร์ชัน dance practice อย่างเงี้ยคือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแค่ตั้งกล้องเฉยๆอ่ะเราสามารถเห็นทุกอย่างทุกองค์ประกอบเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เขาแบบเนี่ยมันรวมกันแล้วมันคือแบบปุ๊บขึ้นมามันไม่ drop อ่ะทุกคนแบบ
เหมือนถ้าคุณต้องการให้แบบว่าการเต้นออกมาดีอะต่อให้ไม่ใช่ท่อนคุณเองเนี่ยคุณก็ต้องใส่ใจอะคุณห้ามแบบว่าหลุดโฟกัสหรือว่าอะไรเงี้ย
ฉันชอบ ฉัน ชอบการดูแบบ dance practice ที่เป็นแบบนี้มากเลย
เหมือนการแต่งตัวมันดูสบายๆเขาดูไม่ได้เครียดมากเหมือนกับคือมันเป็นเวอร์ชันที่มันฝึกซ้อมไงดังนั้นแบบเหมือนกับการแต่งตัวไม่จำเป็นต้องเยอะมากแล้วหน้าคือบางวงก็คือไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าก็คือหน้าสด
เออ รู้สไตล์เลยเนาะ อืม เนี่ย
แล้วก็บางทีก็จะมีความแบบว่าถอดรองเท้าอย่างเมื่อกี้เออ
หน้าสดเลยอ่ะ มึงดูดิ
มันสดได้ไง
น้องวีมาแบบวินเทจอะในความคิดฉันนะจากที่เห็นหลายๆคลิปน้องแต่งตัวของน้องออกแนวจะมีความ
อ่า มีความเป็นตัวของตัวเองในแนวนั้น
วินเทจวินเทจแต่ละคนเขาก็จะมีแนวของตัวเองเนาะชอบ
เออ
เนี่ย Black Swan มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนตอนแรกที่เราเปิดช่องมากับอะไรนะเราเปิดช่องมากับเพลง On
เพลง On แล้วก็ Black Swan
แล้วเราก็ เราก็ต่อมาที่ Black Swan
ใช
แล้วพอเราดูเนี่ย
่
stage สองอันเนี้ย
อ่า
<laughs> มันก็ทำให้เราหยุดดู
ก็เลยยาว
BTS ไม่ได้
ก็ทำให้เรายาวไปเลยได้ยินชื่อมานานมากแต่ก็
ไม่เคยดู
งงตัวเองว่าทำไมถึงไม่เคยเข้าไปดูไม่เคยเข้าใจตัวเองเหมือนกันย้อนกลับไปถามตัวเองตอนนั้นก็เออทำไมกูไม่ดูอ่ะไม่เคยดูเลยงงมากเหมือนกัน
ทำไมกูไม่ดูอ่ะ เพลงเราก็ได้ยินออกจะบ่อยแต่เราไม่เคยดู
ใช่แบบ คือ หลายเพลงได้ยินบ่อยมากก็ไม่รู้ว่าอ๋ออ๋อนี่คือเพลงของ BTS เหรอคือได้ยินบ่อยมากทั้งที่ได้ยินบ่อยจนแบบมันกลายเป็นว่าบางท่อนร้องได้ด้วยนะแบบที่เป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออทำไมกูไม่ดูอ่ะงงตัวเองเหมือนกัน
อืม อืม อืมจริง
พอมาดูแล้วก็คือก็ยาวไปเลย ก็ออกไม่ได้จากวัฏจักรไปเลยอ่ะก็ง้งมาก
โอ
Black Swan นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะ
โอ้ย เป็นจุดเริ่มต้นคือเราเขาเรียกว่าอะไรนะ Black Swan มันเป็นจุดที่ทำให้เรากับ เรามาตามดู BTS มากเลยคือเราแบบ
อืม
เราชอบ performance เขามากเลยอะ stage เขาอะ stage present อะไรอย่างเงี้ยโอ้
เวลาแสดงอ่ะ
คือมันดีอะ
มันดึงสายตา
มันดูแล้วมันรู้สึกว่าแบบ แม่งเจ๋งว่ะพอเห็นแล้วรู้สึกแบบ
เออ
stage อื่นเขาเป็นยังไงวะ stage นู้น
มันทำให้อยากดูต่อต่อไปเรื่อยๆอยากรู้ว่าเขามีพัฒนาการหรือแบบก่อนหน้านี้เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เลยไปนั่งหาดูยาวแล้วตอนนั้นก็ยาว <laughs> ก็ยาวมาจนถึงทุกวันนี้ก็เนี่ยแหละ
stage นี้เขาเป็นยังไงวะ อืม อืม มันก็เลยยาวมาปัจจุบันนี้ เฮ้ยแต่จำได้ป่ะตอนนั้นเพลง On ที่เราดูแล้วเขาแบบมึงมีกองขึ้นกันมาเป็นชุดอุ้ยตอนนั้นกู Amazing มากเลยอะแล้วพอมาได้ดู
อ่าอ่า เป็น marching band
Black Swan อีก
อืม
เจอน้องหงเข้าไปจ้า ก็คือ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมช่องเรา BTS เยอะ
เออ กระหน่ำมาก
บางคนก็สงสัยว่าทำไม BTS เยอะจัง
เออ
ซึ่งแบบ
เราดูแล้วเราชอบอ่ะ
โอ้เราดูแล้วเราชอบ
มันก็เลยอยากทำต่อไปเรื่อยๆอ่ะ
เราว้าวเรารู้สึกว่าการที่เราดู stage เขาอะมันเป็นอะไรที่ทำให้เราไม่เบื่อ ดูแล้วอยากดูอีกดูแล้วอยากดูอีก ก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับน้องๆที่แบบอันไหนที่เราแบบ ไม่เข้าใจแล้วน้องมาช่วยกันแบบ
มีการอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้เนาะ
บอ กกล่าวอธิบายด้วยคำพูดที่แสนดี <laughs> น่ารักแบบ
ยังไงคลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็อาจจะต้องไปก่อนแล้วเนาะ
สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย